สวัสดีจ้า อาจุมมามาจ้ามาปาน วันนี้ก็คือนี่เลย สวนกามเทพ ฉันจะลองมาปั่นอันนี้ดู ว่าดูซิจะเป็นยังไงจะแตกไหม เริ่มเลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เหมือนเดิม เบ็ด คือไอ้สูตรเนี้ย มันยังไง ฉันลองปรับอย่างนี้ดูแล้วกันนะ ใครมีสูตรก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมมาแนะนำมาคอมเมนต์บอก เริ่มเลยนะทุกคน เอา เริ่มเลยเหรอ เอา เอา หืม อุ๊ย เล่น เล่นจนได้อัพเลเวลอ่ะ <laughs> ขออนุญาตรับรางวัล อ่ะ ลืมเลย ลืมมาดีใจกับอี สวนกามเทพของฉัน อืม จะลองแบบไม่ซื้อ free spin ดูเนาะ อยากรู้ว่า เผื่อมันแบบ เออ ให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย มัน มันแตกได้เหมือนกันเว้ย มันแตกง่ายอยู่ หรือว่าควรซื้อ <laughs> อันนี้ลองแบบไม่ซื้อไง ก็ยังคงตามบาท มันแตกทีละแบบ แตกทีละนิด น้ำตาจะไหล แค่นี้ อีกสักหน่อยเถอะ หมดไปเยอะแล้วนะ เฮ้ย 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 มึงก็ไม่คิดจะถึงหนึ่งบาทเลยเนาะ อู้ สามบาท โอ้ อีกามเทพ เออ นี่ น้องคิวปิด น้องคิวปิดได้อยู่ ก็เข้าอยู่ วันนี้ก็น่าจะไม่ว่าวเท่าไหร่ เนาะ อืม ขอเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอคิวปิด เทพเจ้ากามเทพ อืม อ่า ไม่ใช่เล่นๆเลยน่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นในที่นี้หมายถึงแบบโบนัสกระจาย <laughs> ไม่ใช่หมดนะทุกคน คือทุนเริ่มต้นประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ฉันยังไม่บวกเลย ถ้าสมมตินะ สมมติว่าเราเพิ่มเบ็ด โอเค ลองสิ No หนึ่งสตางค์ อืม เหมือนตอนเบ็ดบาทหนึ่งมันจะดูสวยงามกว่าเนาะ โอ้ทำไมวะ อ่ะ อ๋อ นี่มันสิบบาท ไม่เอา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  เราต้อง เบ็ดบาทสองบาท เอา เนี่ย กูงงมากเลย พอกูเบ็ดบาทหนึ่งทำไมมันแตกดีดี ที่จะลงทุนเยอะขึ้นหน่อยนี่ ไม่ได้เลย ว่าวเลย ขาดทุนเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ ยังไง จะแค่นี้จริงๆใช่ไหม ไม่งั้นกูจะหนีไปสวนอื่นแล้วนะ กามเทพ อืม ว่าวเหรอ โอ้ย เสียสามสิบกว่าบาทแล้ว ยังไงอะอยากลอง อืม ไม่เอาอะเกินงบ ได้น้อยจะได้นะ พวกเราคือ ทีมเบ็ดว้าวฟรีสปินแล้ว จะได้ไหม เข้าเถอะ ขอเถอะนะกามเทพ อืม ยังไง ยังไง เอา อืม อุ้ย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  เจ้ากามเทพ ก็น่ารัก ก็น่ารัก ก็ไม่ได้แย่ ขอแค่ไม่ขาดทุนมาก ซึ่งตอนนี้เหมือน จะบวกแล้ว เบ็ดบาทเดียวนะทุกคน <gasps> นี่คือเบ็ดบาทเดียวค่ะทุกคน ไม่ได้จ้อจี้เลย เฮ้ยเบ็ดบาทเดียวมันก็ทำได้จริงๆ <gasps> สี่สิบห้าบาท ก็รับไปเลยสิคะ บวกมานิดหน่อย ว่าสิบบาท ถึงไหม เอาไงดีวะ คิดว่า มันไม่น่าจะไปต่อได้มากกว่านี้หรือยังไงเดี๋ยวทุกคน พอดีกว่าเนาะ เป็นอื่นเถอะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตประมาณนี้ กับกามเทพ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ใครมีอะไรแนะนำ คอมเมนต์สูตรดีๆ วิธีดีๆ ที่ยิ่งแตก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 ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยเนาะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ